สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะมาแล้วเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง ลุ้นรวย 16 พฤศจิกายนพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนกันแล้วเชื่อว่าตอนนี้ข่าวหวยหลายท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งพิรดาซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ได้โพสต์แจ้งถึงเลขเด็ดในงวดนี้ว่าลงแล้วนะคะขนมไทย 16 พฤศจิกายนขนมไทยฟัน 55 ล้านเปอร์เซ็นต์โดยแนวทางที่แม่น้ำหนึ่งให้มานั้นมีเลข 53 51 23 21 31 แนวทาง 5231 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ